สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้าพี่น้องจ้า แตงกวาจ้านึกอยากกินแตงกวาแบบ แช่เย็นฉ่ำๆแบบนี้จ้ะ เมนูคลีนๆ โดยปกติคนมัก นั่งกัดกินแตงเล่นอยู่แล้วจ้ะ กรอบ เย็น อร่อย คลีน แล้วเราจะกินกับมายองเนสนี่ มากินแตงเล่นจ้ะ อร่อยเย็นชื่นใจ ว่าจะนั่งกินเล่นๆก็เลยว่า ทำคลิปดีกว่า อืม กรอบ แซ่บ กินสองหน่วยก็อิ่มแล้วจ้ะ กินกับ มายองเนส เข้ากันดีอร่อย ที่สำคัญ อิ่มง่าย อืม เมนูคลีน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย